วันนี้ก็มารีวิวคลิปโง่ๆอีกสักคลิปนะครับติดตามครับเรื่องระบบน้ำมัน อันนี้ไม่ได้ว่ามาได้ว่าใครหรือว่าโจมตีใครนะครับเดี๋ยวผมทำให้เป็นแนวทางนะครับแต่ว่าระบบน้ำมันเป็นยังไง บางคนก็เนี่ยผมเริ่มปวดหัวมากเลยมีลงคลิปกันเยอะเลยไอ้เจาะกรองน่ะแล้วก็ใส่น็อตแล้วก็ระบายอากาศเนี่ย เดี๋ยวมาดูปัญหาเลย ว่าเนี่ยผมทำการต่อระบบไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ผมจะเปิดก๊อกน้ำมันแล้วให้น้ำมันมันไหลมาครับเนี่ยครับน้ำมันมันก็ไหลมาครับเนี่ยมันก็ไหลแล้วมันก็มาอยู่ประมาณนี้ครับมันไม่ไหลเข้ากรองครับ แล้วก็เราลองไล่อากาศดู เราลองถอดตรงนี้ดูครับถอดที่สายดู ถอดที่สายดูครับว่าเนี่ยน้ำมันก็เริ่มไหลมาแล้วนะ เดี๋ยวผมถอดก่อน เนี่ยครับน้ำมันมันก็เริ่มไหลมาแล้วแต่ว่ายังไง มันไม่ได้อยู่ในกรองอ่ะคือมันไม่เข้ากรองอ่ะเนี่ยในกรองเกือบไม่มีน้ำมันเลย ผมมีวิธีแก้ คือผมมีวิธีแก้แบบง่ายๆเลยมาดูกันโคตรแบบโคตรง่ายไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแล้วไม่ต้องไปเจาะอ่างเนี่ยไม่ต้องไปเจาะอ่างไม่ต้องไปตัดลูกลอยไม่ต้องไปเจาะโมทางเดินน้ำมันอะไรยุ่งยากเพราะว่าความสำคัญมันอยู่ที่กรองส่วนมากเราท้ายรอบท้ายน้ำมันเราไม่พอใช่ไหมเราไปเปลี่ยนกรองใหญ่ไปเปลี่ยนสายใหญ่ไปเปลี่ยนก๊อกน้ำมัน แล้ววิธีการของผมง่ายๆไม่ต้องลงทุน ก็คือเนี่ย ก็คือยังไงเดี๋ยวเอาออกมาก่อนแป๊บนึง เนี่ยผมต้องการเอาออกแล้วก็มาดูกันชัดๆเลยเนี่ยแค่ทำแบบนี้ครับเนี่ยแค่ทำแบบนี้ไล่อากาศอ่ะไล่อากาศนะครับไล่อากาศแล้วก็ให้น้ำมันมันเข้าไปเรื่อยๆครับแต่ว่ามันจะเปลืองน้ำมันนิดนึงนะแค่รอบเดียวเนี่ยครับไล่แล้วก็เย้มเนี่ยไล่แล้วก็เย้มเข้าเย้มออกเย้มเข้าเย้มออกก็ประมาณนี้แหละหลังจากไล่เสร็จก็อย่าลืมหาไอ้ลมเป่าด้วยนะเนี่ยแค่นี้แหละเรื่องไอ้ระบบไส้กรองอ่ะ เดี๋ยวน้ำมันมันก็เต็มกรองนะรอสักแป๊บนึง ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันเลอะเทอะแบบใช้งานไม่ได้จริงอ่ะถ้ามันทำมาดีจริงอ่ะแล้วทำไมบริษัทเขาไม่ทำแบบเจาะรูมาครับฝากไว้คิดด้วยนะอันนี้ไม่โจมตีใครนะ รอสักแป๊บนึง เนี่ย ไล่นิดนึงไล่นิดนึงเงยให้มันสูงๆหน่อยเงยให้มันสูงๆหน่อย เนี่ย น้ำมันมันก็เริ่มเต็มกองเลยนะถ้าเราใจเย็นๆอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ผมจะไล่อีกนิดนึงนิดนึงเนี่ยไล่เนี่ยไล่นิดนึง ไล่เรื่อยๆเย็นๆอ่ะ ให้มันเงยขึ้นสูงๆหน่อยนะ แค่นี้แหละนี่ก็ผมน้ำมัน95นะ แค่นี้ก็ เสร็จพิธี ก็นี่แหละแค่นี้เลย ไม่มีอะไรมากไอ้ตรงนี้มันก็ต้องมีอากาศนิดนึง เนี่ยครับเอาเป็นว่าเสร็จพิธีเนี่ยในชุดในระบบผมก็วางระบบแบบนี้เลยเพราะว่ากันน้ำมันท้ายไม่พออันดับแรกเราก็ใส่สายที่มันทนพวกแอลกอฮอล์หรือว่าทนไนโตรทน E85 ได้หมดครับสายผมเลือกใช้เนี่ยเป็นสายเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ว่าขนาดอ่ะ 6.5 คูณ 10 มิลนะครับก็คือรูใน 6.5 แล้วก็ความโตนอกอ่ะ10 มิลแล้วก็ใช้กิ๊บตัวหลังอันนึงแล้วก็ใช้กิ๊บตัวหน้าอันนึงแล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องใช้นะไม่ต้องใช้ก็กรองผมก็ใช้กรองใหญ่ให้มันอยู่ใกล้กับคาบูมากที่สุดแล้วก็ต่อก๊อกก๊อกบางคนจะอยู่ด้านหลังกรองบางคนก็อยู่หน้ากรองก็แล้วแต่เลือกใช้ ชุดนี้ผมก็มีขายนะ ชุดนี้ก็คือสายน้ำมันความยาวเนี่ย สายน้ำมันความยาว 1 เมตร แล้วก็กิ๊บให้ 2 ตัว แล้วก็มีก๊อก แล้วก็มีกรองให้แบบนี้เลย ถ้าซื้อชุดนี้ไปเลยก็ 280 นะ ไม่รวมส่ง แล้วก็มีค่าส่ง 100 บาท ถ้าใครซื้อแยกก็เดี๋ยวจะบอกราคาให้ ก็คือกิ๊บเนี่ยตัวละ 20 บาท แล้วก็กรองเบนซินกรองใหญ่เนี่ย ตนน้ำมัน E85 ตนไนโตรเนี่ย ตัวนี้ 80 บาท แล้วก็ก๊อกนี่ 120 แล้วก็สายก็บอกไว้แล้วเมื่อกี้ 120 ด้วย ถ้ารวมๆก็ซื้อเป็นชุดโปรดีกว่า 280 เรื่องจบ แล้วก็เรื่องน้ำมันในที่ไอ้เจาะน็อตระบายเนี่ย ผมบอกให้แล้วนะ เออ ทุกคนไม่ต้องไปเชื่อวัยรุ่นแบบที่แบบมั่วเยอะ ถ้าว่าเขาทำมา ถ้าบริษัทเขาทำมาดีเขาคงเจาะแล้วก็ระบายอากาศมาแล้ว โอเค รู้เรื่อง